คือก่อนที่จะไปทำอะไรใช่ไหมผมอยากจะบอกอยู่ว่าถ้าเป็นยูทูบเบอร์หรือช่องอื่นๆนะเขาจะมีจานหมุนใช่ไหมแต่ของผม <laughs> มีฝากับจานจริงๆแล้วเป็นจานเล็กๆมาหมุนน่ะ <laughs> จะบ้า ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะฮะวันนี้ก็ มากับการเปิดกล้องรีวิวของโง่ๆอีกแล้วซึ่งวันนี้อยากจะบอกว่าค่อนข้างตื่นเต้นเลยผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่ได้ทำมันอะทั้งที่แบบว่าไอ้ของที่อันใหญ่อย่างอันเนี้ยผมไม่เคยตื่นเต้นเท่าครั้งนี้เลยนะเว้ยแสดงว่ามันต้องใหญ่กว่าหรือไม่เว้ยจะว่าผมวันนี้ผมจะมารีวิวปากกาเว้ยแต่ไม่ใช่ไอ้แท่งนี้แต่เป็นแท่งนี้ <laughs> ไม่หันซื้ออะไรมาอีกแล้วเลยเนี่ยคือไอ้ตัวนี้นะเว้ยผมตั้งตอนแรกอะผมตั้งใจว่าจะซื้อตัวของดงโอนิไทจินเพราะว่า มันนั่นแหละมันพอมีเงินพอจะซื้อแล้วแต่ไปไปมามาผมเห็นไอ้นี่มันลดเหลือ43 บาทมั้งมันลดราคาเว้ยมันอยู่ในช่วง77แล้วผมก็เลยผมอยากซื้ออะไรแปลกๆผมกำลังดูเพราะผมอะกำลังตามหาพวกของเล่นจีนแปลกๆอยู่เว้ยพวกหุ่นประกอบเก่าๆอะไรพวกนี้น่ะจริงๆเคยโดนหลอกซื้อมาตัวนึงแล้วแต่ว่าไม่เข็ดนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวของ ออปติมัส <laughs> ใช่ไหมมันเรียกออปติมัสได้บอกว่ามันคือออปติมัสแต่ไม่ใช่ออปติมัสอะ <laughs> นั่นแหละครับผมจะมารีวิวหุ่นที่แปลงร่างได้ โอเคครับผมอันเนี้ยกล่องผมยังไม่ได้แกะเลยด้วยผมตื่นเต้นมากเลยเพราะไม่ได้ทำอะไรกับมันผมมารอรีวิวเลยมาเนี่ยไอหัวปากกาผมยังไม่ได้แตะแปะด้วยซ้ำคือมันจะมีคำหนึ่งที่แม่หรือผู้ปกครองเคยบอกเราบ่อยๆนะครับผมว่าให้เอาเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนเว้ย นี่แหละกูซื้ออุปกรณ์การเรียนของจริงเลยอ๋อทำไมมันแกะยากจังเลย เอ้ยลืม นี่นะครับผมคร่าวๆข้างๆกล่องของมันนะครับผมก็จะมีวิธีเล่นนะวิธีเล่นก็ค่อนข้างง่ายเลยนะมีอยู่5แบบมี5วิธีเองและข้างหลังก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกส่วนข้างๆก็จะเป็นนั่นแหละเป็นออปติมัสไพรม์ ไหน ขอดูหน่อยสิ <laughs> คิดสภาพตอนที่แม่แบบควักปากกาขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหเป็นออปติมัสไพรม์มาเรามาดูวิธีจับไอ้ปากกานี้ดีกว่านั้น วิธีจับของมันก็อย่างนี้เหรอ อย่างนี้วะ <laughs> ผมว่าน้องๆชอบนะเว้ยผมว่าเด็กๆอ่ะชอบมากเลยมาเรามาดูคุณภาพพลาสติกกันหน่อยดีกว่าเมื่อเทียบกับไอตัวของไบเวยผมรู้สึกว่าพลาสติกของอันเนี้ยมัน ค่อนข้างดูแข็งแรงดีนะ ผมก็ดูแข็งแรงดีน่าตัดเส้นมากเลยอ่ะเห็นพวกร่องอันนี้ปะเนี่ยไอ้พวกร่องของมันอ่ะว่ามันดูดีนะเนี่ยทำเล่นไปแต่ว่าสีที่มันเป็นส่วนแบบไอ้ทำสีโง่ๆเนี่ยมันก็ตามนั้นแหละราคาเท่านี้โอเคว่ะไหนขอดูวิธีแปลงร่างของมันหน่อยสิว่าขนาดไหนไม่อยากเชื่อเลยว่าช่องกูจะมาไกลถึงขั้นรีวิวปากกาเนี่ย วิธีที่หนึ่งนะฮะ มันก็คงจะไม่ได้แปลงร่างยากอะไรขนาดนั้นผมคิดว่าเหมาะกับน้องๆมากเลยมาทีนี้เราขอลองก่อนว่าปากกามันเขียนได้จริงเปล่าวะโอ้โหโอ้โห โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะมีกระดาษเปล่าวะ ดูนะฮะว่ามันจะเขียนได้จริงไหม วุ่นวายกับไอ้การเอาไอ้หัวนรกนี้ออกอยู่อ่ะ โอ้ยโอ้ยเชี่ยเขียนได้จริง เขียนได้จริง ดีใจอะไร ดีใจอะไรมันแค่ปากกา แต่ผมว่านะเว้ยปากกาของมันอะคือเท่าที่ดูจากตรงนี้นะผมว่าไส้มันอะหมึกตัวหมึกอะน่าจะน้อยมากๆเลยคิดว่าน่าจะเขียนได้แค่แบบหน้าสองหน้าก็น่าจะหมดแล้วอะ วิธีแปลงร่างของมันนะครับผมมันก็คือ เนี่ยเท่าที่ดูนะผมรู้สึกว่าไอหุ่นตัวนี้การเคลื่อนไหวของมันน่าจะอิสระมากเพราะว่ามันเป็นตัวของบอลจอยเว้ย เอ้ยนี่อ่ะปึ๊บแล้วก็ แยกออกคือค่อยๆแยกออกนะครับอ๋อจอยข้างล่างเป็นงี้นี่หว่านี่มันดึงขึ้นได้นี่ก็งัดลง Oh my gosh คือผมรู้สึกว่า ตั้งแต่ที่ซื้อไอ้ตัวนี้มาแล้วผมรู้สึกว่าทำไมเวลาแปลงร่างมันถึง รวมกันไม่สนิทหรือบางทีมันแบบมันเหมือนมันขัดกันอ่ะจริงๆผมรู้สึก มันเกิดจากตัวผมเองเว้ยที่แบบ หมุนบางอย่างหรือทำให้มันแบบไม่เข้าเกลียวของมันแล้วทีเนี้ยเวลาจะประกอบด้วยกันอ่ะมันกลายเป็นว่ามันไม่เข้ากันมันมาไหนเฮ้ย เฮ้ยเนาะเอาเรื่องเนาะแล้วก็ยังไงต่อนะ อ่ะฮะเอาขาลงแล้วทีนี้ดึงขึ้น แค่นี้เหรอ โอเคแล้วหัวโอติมุงไพรม์คือยังไงอ่ะ เอาแค่นี้เหรอ เอ้ยแค่นี้เหรออ๋อโอเคอันนี้คือสุดยัง เอ้ย สีมันจะลอกติดมือกูไหมโอ้โห โอ้ดูเหมือนว่า ถ้าอยากได้ออติมัสสวยๆคงต้องทำสีตามันจริงด้วยโอ้นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่แค่นี้ก็ได้แล้วอ๋อถ้าทำแบบนี้หัวปากกาจะถู อ่ะฮะแล้วก็ ทีนี้เราก็แบะตีนมันออกมาว่าสั้น อ่ะ แล้วยังไง อ่ะฮะอ่ะฮะตรงนี้เป็นบอลจอยอย่างนี้แล้วก็หักแงบ นี้ก็ มาขยับด้วยปะมาขยับได้ขนาดไหนโอ้ โอเค ตัวนี้เป็นปืนอ๋อตรงหัวปากกามันจะเป็นปืน นะครับผม อ๋อ รู้ละ ก็คือถ้าสมมุติเราซื้อสมมติผมซื้อปากกาอย่างนี้มาใช่ไหมผมต้องใช้ไปประมาณนึง แล้วคือค่อยมาตัดอย่างนี้ถูกป่ะแล้วค่อยมาเปลี่ยนในนี้ โอ้โห สุดยอดไปเลย ผมรู้สึกสงสัยมากเลยว่า เอ๊ะ สมมุติว่าซื้อมาแล้วใช่ไหม กูจะเปลี่ยน กูจะซื้อเติมไอตัวของเนื้อปากกาไอตัวไส้ปากกามันยังไงดีวะ อ๋อโอเค เข้าใจแล้วงั้นขอถอดไปก่อนเดี๋ยวมันหายเนาะ อ่าฮะ แล้วก็บิด ฮ่อ ฮ่อกวงกวง แค่นี้เลย <laughs> แค่นี้เลย เจ๋งว่ะ <laughs> เออ Optimus Prime Did it my leader Optimus Prime Did it Optimus Prime เฮ้ยเท่อยู่นะทำเล่นไป มันเท่แบบแปลกๆอ่ะ ผมไม่รู้สิผมจะพูดยังไงมันเท่แบบ ตัวมันดูตัวเล็กมากเลย เดี๋ยวเอาปากกา เอ้ย เอาไม้บรรทัดมาแป๊บนะครับ วัดจากความสูงของ Optimus Prime อยู่ที่ประมาณ 11 เซนติเมตรนะครับผม เป็นออ t ติมัสที่ได้ดีไซน์มาจากช่วงยุคแรกๆปะที่มันจะมีท่ออยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ใช่แบบพวกออ t ติมัสแบบอย่างนั้นอ่ะ เออ มันจะเป็นแบบออ t ติมัสแบบ ลายเก่าๆหน่อยอ่ะ เออใช่ไหมทีนี้เรามาดูจุดขยับของมันดีกว่านะครับผม เหมือนที่ผมบอกนะครับผมว่าไอ้ตัวเนี้ยข้อต่อหลายๆอย่างของมันมันเป็นแค่ ball joint ดังนั้นอ่ะการขยับมืออะไรพวกเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างอิสระมากเลยเว้ย ตรงแขนก็ด้วยเหมือนกัน ดูสิ เออ ผมว่าการจัดท่าของมันก็น่าจะจัดได้เยอะเหมือนกัน ทีนี้มาดูตรงมือบ้าง เหมือนตรงมือมันจะทำอะไรได้ โอเคหมุนได้ โอเคมันหมุนแค่หมุนได้ โอเคไม่มีอะไรละ ส่วนตรงหัวเนี่ยผมรู้สึกว่า ถ้าอยากให้สวยผมคงต้องไปนั่งไปทำสีอ่ะ เอออาจจะต้องไปทำสีเองนะ เออ นะในส่วนของอาวุธ อาวุธจะมีแค่อย่างเดียวนะครับผมก็คือปืนปากกานั่นแหละ อ่ะ หลุดง่ายจัง โอเคไม่เป็นไรฮะโอ้โห ดูสิเขาเก็บมาไม่เนียบนะเอ้ยไม่เนียบนะเนี่ยไอ้ตรงนี้มันยังมีแบบไอ้เกยเกยของมันออกมาอยู่ เดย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 เกยเกยอะไรวะ เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มือมันสลับข้างกันเปล่าวะ ทำไมผมรู้สึกว่านิ้วโป้งมันอยู่ผิดข้าง อ่ะจริงด้วย เออว่ะนิ้วโป้งมันอยู่คนละข้างจริงด้วย เอิม <laughs> บริษัททำมือซ้ายกับขวาสลับกันวะทุกคน อ้าวใส่คืนไม่ได้วะแย่ละ เอ้า เอ้าแย่ละทุกคน <laughs> มืออีกข้างหนึ่งใหญ่อีกข้างหนึ่งมันเล็กกว่าทุกคน <laughs> ใช่ป่ะแล้วไอ้ออติมัสก็ชอจบละแต่มาทำสลับกันเนี่ยสิ บ้าบอคนละครั้งข้างฝามาก โอเคผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนมันสามารถเอามาเปลี่ยนสีกับตัวอื่นได้เว้ยอ่ะเอาอีกละไอ้เชยแม่งทำโบจอยไม่เท่ากันนะทุกคนผมว่าจบแล้วออติมัสผมแม่งพิการไปแล้วอ่ะ ข้างซ้ายกับข้างขวาแม่งไม่เท่ากันซะละยืนเท้าเอวเลยแล้วกันเอามาเปลี่ยนสีกับตัวอื่นได้เหมือนกันเฮ้ยยังไม่ได้เคยดูข้างหลังมันเลยนี่หว่า ก็ข้างหลังของมันก็เป็นประมาณนี้ครับผมรู้สึกรายละเอียดก็ยิบย่อยเหมาะกับการเอามานั่งตัดเส้นอยู่ หรือเปล่าไม่รู้ แต่ขัดใจมือมากเลยอ่ะมือมันสลับกันนะทุกคน ผมว่ามันก็ทำได้ท่าหลายท่าเหมือนกันนะเว้ยอย่างอันนี้ก็ท่าเบ่งกล้ามนี่ไงอันนี้ก็เป็น T-pose <laughs> อันนี้เป็น T-pose ทำอะไรได้อีก ทำอะไรได้อีกยืนท่าฮีโร่ท่า hero pose ท่า hero pose เท้าเอว hero pose นั่นแหละครับทีนี้เรากลับมาเป็นปากกาดีกว่า ใส่เอาปืนมันหายไปไหนเรามาดูช่วงขากันบ้างว่ามันขยับได้ขนาดไหนกันเชียวส่วนตัวขามันขยับได้แค่นิดเดียวเท่านั้นแหละมันไม่สามารถอ้าอะไรได้ขนาดนั้นดูด้านใต้มันสิมันเป็นแบบเกียวอย่างเงี้ยแล้วการขยับก็เนี่ยได้แค่เนี้ย แต่ส่วนเท้าอ่ะส่วนเท้ามันสามารถขยับได้ แบบ360เลย นะครับผม ทีนี้ ผมว่าตัวเนี้ยจะเล่นพวกท่าอะไรเยอะไม่ค่อยได้เว้ยพวกแบบท่าถีบท่าอะไรพวกเนี้ยแต่ท่ายืนผมว่าได้อยู่ นะฮะ มันก็จะวนอยู่กับไอ้พวกอย่างนี้แหละ นี่ออติมัสถือปืนแบบจอห์นวิก ทางขานิดหน่อยทางขานิดหน่อยเอ้ย หรือแบบ หล่อเลยหล่อเลย เจอละ ก็ใส่กระสุนลงไปนี่ทีนี้ก็กลายเป็นปืนปากกาแล้ว จะบ้าตาย นะฮะทีนี้เรากลับมาให้มันกลายเป็นปากกาดีกว่านะครับผม คือจริงๆผมเคยเห็นรีวิวของพี่คนหนึ่งในช่องอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเก่าแล้วมันยุคสมัยเก่านู่นแล้วมั้ง เอ้ยไม่ได้นี่หว่า มันเป็นการที่แบบว่าเขารีวิวตัวของ Transformer อะไรสักอย่างนี่แหละแล้ว มันเป็นปากกาผมเห็นมันเป็นปากกา เท่านั้นแหละจะพูดแค่นี้แหละ เฮ้ยมันไม่เข้าจอยว่ะจาน เชียเข้าน่ากลัวอย่างวะ มาทีนี้พอได้อย่างนี้ปุ๊บเอ้ยกลายเป็นจรวดไง เนี่ยกดหัวไอ้อองติมัสไพรม์เข้านี่ไงกลายเป็นจรวดไปละ โอ้ถ้าอย่างนี้กลายเป็นโอ้ไม่ใช่มันกำลังคิดอยู่มันกลายเป็นวงเวียน กูว่าทำไมลักษณะมันคล้ายๆกับอะไรโอ้มันจรวดนี่หว่า นะ ความคิดนะจินตนาการนะนี่ แล้วก็ผมคิดว่าไอ้เดยตรงเนี้ยมันสามารถเอา เขาเรียกว่าอะไร เหน็บอะ you know มันสามารถเอาเกี่ยวกับตัวของกระเป๋าเสื้อได้เว้ย คิดว่ายังไง ผมคิดว่าเจ๋งนะเว้ยเอาตัวนี้มาหนีบกับกระเป๋าเสื้อผมว่าเป็นไปได้ นี่นะครับผมก็จะกลับมาเป็น ปากกา Optimus Prime แล้วนะครับถ้าถามว่าแสงมันหายไปไหนคือแบตโทรศัพท์มันบอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับแบตมันจะหมดนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวของโง่ๆของผมวันนี้นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่และโคตรตื่นเต้นสำหรับผมเลยผมคิดว่าน้องๆน่าจะชอบนะเพราะว่าตัวนี้มันราคาถือว่าสำหรับซื้อปากกามันแพงไหมมันก็แพงอยู่แหละเพราะปากกามันก็แค่10 บาทแต่ไอหุ่นบ้านี่มัน40 กว่าบาทแล้วมันอยู่ในช่วงลดก็นั่นแหละครับผมคิดว่าถ้าชอบก็หาซื้อมาแล้วกันเนาะเพราะมันก็เล่นสนุกดีเหมือนกัน ว่างๆแบบเรียนแล้วเครียดว่าแปลงร่างปากกาดีกว่าอย่างเงี้ย <laughs> แค่คิดก็น่าสนุกแล้วดูดิมันเอามาใช้จริงได้ด้วยเนี่ย เป็นของเล่นที่กลายเป็น อุปกรณ์การเรียนได้อะ ก็ตามนั้นเลยครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้าบ๊ายบายครับ ไหนมันเอามาอย่างนี้ได้ป่าวะ เฮ้ย อะไร